จะบอกว่ารอบที่แล้วอ่ะมีคนถามแบบนี้แล้วก็ไปหาจริงๆว่าเราอ่ะไม่มีโทรศัพท์กันคือทั้งน้องออมอ่ะทั้งหลิงอ่ะไม่มีเลยก็เลยแบบอ่ะแลกนัดเบอร์นั้นแล้วได้ถ่ายรูปแล้วก็ตั้งชื่อน่ารักมากด้วยแต่จะไม่ให้เห็นหลิงอ่ะตั้งชื่อน้องออมว่าคาปิบาร่า
ใช่ ของตั้งชื่อว่าอะไร Linglingkwong
หรอแค่นี้หรอ
ใช่ตรงตัวเลยเอ้า
หลิงตั้งคาปิบาร่า
แต่คุณอะตั้งเป็นคาปิบาร่าแล้วก็เป็นหน้าเราแบบ
เป็นรูปแบบตลกตลกอ่ะ
ใช่แล้วของพี่หลิงก็เป็นรูปพี่หลิงของเราแบบ
<laughs> ประมาณนี้
แล้วแบบ อย่างเงี้ย
เออนั่นแหละ บทอะไรที่อยากลองเล่นอีกอ๋ออยากลองเล่นเป็นอะไรดีอ่ะ ตำรวจเหรอ
ตำรวจสาว
อุ้ยแต่ว่าคุณชัยก็อยากเล่นหมายถึงว่าแต่ก็เคยเล่นแล้วอ่ะคุณชัยอ่ะคุณชัยเคยเล่นเปล่าวะเรื่องหนึ่งในร้อยจริงๆก็แอบแบบเหมือนคุณชัยเป็นพนักงานแต่ก็ไม่ถืออยากลองเล่นเป็นคุณชัยอ่ะ
จริงเหรอเล่น เจ๋งดีนะ
เออเออเนาะ
เราอยากเล่นเป็นผีที่แบบดราม่าดราม่าชอบเล่นดราม่า พี่หลิงหลิงอะชอบตักข้าวให้ออมเวลาที่ไปกินข้าวด้วยกันคือน้อยคนมากนะที่แบบพอเป็นเพื่อนอะด้วยความเป็นเพื่อนมันจะแบบไม่มีการตักข้าวให้แต่ว่าพี่หลิงหลิงอะเขาจะตักทุกจานให้ออมเลยนะออมกินอันนี้ไหมออมกินอันนี้ไหมแล้วก็ตักให้ออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประทับใจมาก
<laughs> ส่วนหลิงเหรอคะจริงๆมันก็มีหลาย
อืม
moment น่ะแต่ว่าก็ชอบ moment ที่เขาแบบส่งวันเกิดละกันวันเกิดแบบส่งเค้กที่เขาแบบดีไซน์เป็นรูปหมาแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยตั้งใจส่งมาก็ประทับใจค่ะหลิงชอบน้องออมที่เขาสูง <laughs> เขารู้สึกว่า attract มาก
อืม
เขาสูงดีอ่ะ
อืม
เออเอา
ของออมอ๋อสลับกันใช่ไหม
ได้แบบ
ของออมข้อแรกคือหน้าตาเหมือน AI
เรื่องที่สองก็คือ energy บูทของน้องออมที่หลิงไม่มี
ข้อสองของพี่หลิงคือหุ่นปั้นเทพสร้าง
นี่ก็โม้ไว้เยอะไงหลิงก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนเนี้ย
เธอหุ่นดีจริงๆ เธอต้องยอมรับว่าเธอคนที่หุ่นดีจริงๆ มีวินัยมากมีระเบียบวินัยในการกินแล้วก็ในการออกกำลังด้วย
ว่า ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ข้อที่3เป็นความเขาเรียกว่าอะไรอะความพูดจะบอกว่าพูดไม่หยุดก็ไม่ถูกอะแต่ว่ามันคือชอบพูดแต่ว่าพอพูดออกมาแล้วมันน่ารักอะมันจะมี moment นั้นทุกคนลองไปดูนะว่ามันจะมี moment แบบนี้ค่ะ
ข้อสามของออมคือความสงบนิ่งและความเป็นผู้ใหญ่ของพี่หลิงหลิง
ข้อ4อะค่ะข้อ4คือตาอ่อนตาอ่อนของน้องได้ปะรู้สึกว่าดวงตาของน้องออมมีเสน่ห์ใช่
หึ ข้อสี่คือพี่หลิงหลิงเป็นคนดูแลดีค่ะ
อ๋อดูแลอ๋อโอเค
ใช่ คือแบบว่าเวลาอยู่กองเวลาแบบออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแล้ว แบบเธอเรามีอะไรติดฟันหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยเช็คให้เราหรือว่าสมมติเราไม่ชอบพุงตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่หลิงถ่ายรูปแบบปิดให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบหาทางมาโอบเราอะไรอย่างเงี้ยใช
อืม เราก็จะรู้แหละ ถ้าเขาแบบยืนท่าไหนเราก็จะรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรเราก็จะแบบแบบนี้แหละ
่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ข้อ5ข้อสุดท้ายของน้องออมก็คือก็คงเป็นแบบความอย่างเงี้ยของเขาอะความเขาเรียกว่าอะไรอะมันมีความขี้อ้อนแล้วก็มีความแบบกระตุกกระติกอะคือเวลาเขาขยับอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้หรือว่าแบบการวิ่งไปหาแฟนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาใจปะหลิงก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ขี้อ้อนเหรอ ข้อ 5 ของออมนะคะเป็นความตั้งใจในการทำงานของพี่หลิงหลิงละกันพี่หลิงหลิงจะเป็นคนที่ทำการบ้านหนักมากแล้วก็คือในการมาเล่นละครของเขาวันวันหนึ่งจะไม่มีการมาท่องหน้าเซตอะไรมากสักเท่าไหร่ค่ะ
อืม ก็มีเยอะอยู่
ไม่คือท่องหน้าเซตมีแต่ว่ามันก็จะเป็นซีนสั้นๆไงแต่พอยาวๆคุณก็ต้องทำการบ้านมาอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วในทุกๆงานเขาก็ดูตั้งใจกับงานมากๆแล้วก็เป็นคนที่น่ารักกับคนรอบข้างด้วย
<laughs> อ๋อ มันจะมีเพลงหนึ่งอ่ะที่อยู่ใน TikTok อ่ะแต่คือก็ได้ยินแค่ท่อนนั้นเป็นเพลงจีนอ่ะหลิงก็ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรนะ月是月亮还没来มันจะมีท่อนเนี้ยอ่ะลองไป search ดู
ของออมนะคะเป็นเพลงโหเราฉีกแนวเลยนะเพลงชื่อไม่ไม่
ร็อกเหรอ
ไม่เรา
นึกว่าจะฉีกแบบไปทางร็อกเลย
ไม่ฉีกเกินนั้น
แต่หลิงจำได้ว่าเธอชอบฟังเพลงร็อกนะ
ก็มีบ้างเพลงเราแต่ช่วงนี้เราฟังนุ่มๆละกัน
อ๋อ
ชื่อเพลงว่า Nothing Burns Like the Cold
ร้องยังไง
ร้องไม่เป็น
ทุกเพลงที่ออมชอบก็จะร้องไม่เป็นนะคะทุกคนไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าเพลงที่หลิง
<laughs> ออมฟังเพลงเยอะมากอ่ะแล้วออมแบบว่าออมไม่ได้จำเนื้อ
เพราะเพลงที่หลิงชอบหลิงก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> แค่ร้องได้
<laughs> แต่ร้องได้ แต่ไม่จำชื่อ
หลิงเป็นคนจำชื่อไม่เก่ง
เออออมจำชื่อเก่งแต่จำเนื้อไม่เก่ง
สลับกันจริงๆโอเค